พนักงานตักบะหมี่ใส่ถุงอย่างคล่องแคล่วที่ร้านอาหารอินโดนีเซียในศูนย์การค้าใต้ดินสถานีรถไฟไทเป แม้จะเป็นช่วงเช้าของวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็มีลูกค้าเข้ามาทานอาหาร อย่างไรก็ตามในอนาคตอาจต้องจ่ายเงินเพิ่มสำหรับอาหารกลับบ้าน เนื่องจากภาชนะใช้ครั้งเดียวทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นกล่องอาหารชามตะเกียบหรือช้อนจะไม่ให้บริการฟรีอีกต่อไป
在外面也不方便去洗啊，洗筷子什么的不方便，那
โดยบางพื้นที่ของกรุงไทเปจะเริ่ม
可能还是会多花这个钱吧。
因为我自己外食，我是在外买，然后买回家吃，所以我是觉得还好。
ดำเนินการตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมนี้ประชาชนให้สัมภาษณ์ว่า
我觉得比较
อยู่ข้างนอกมันไม่สะดวกที่จะล้างเช่นล้างตะเกียบอะไรแบบนี้
不OK 的点是，我不想那么多零钱。
คงต้องยอมจ่ายเงินเพิ่ม ในการดำเนินการเรียกเก็บค่าภาชนะใช้แล้วทิ้งครั้งนี้ สถานที่ภายใต้การควบคุมของกรุงไทเปที่เข้าร่วมโครงการมีประมาณ 280 แห่ง ประชาชนให้สัมภาษณ์ว่า
好像还好，对对，就是好像就跟塑胶袋一样，是理所当然的。我觉得我应该还是可以配合吧。
โอเคนะเหมือนกับถุงพลาสติกเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล ฉันน่าจะให้ความร่วมมือได้
这目前就是好像自己会携带自己袋餐去，因为主要有小朋友的关系。
ปัจจุบันก็พกอุปกรณ์ภาชนะส่วนตัวอยู่แล้ว หลักๆก็เพราะมีลูกด้วย สำหรับการรับประทานอาหารแบบครอบครัว หากลองคำนวณสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิก 4 คน และทุกคนสั่งบะหมี่กลับบ้าน ซึ่งต้องเพิ่มค่าภาชนะใช้แล้วทิ้ง เช่น ชามตะเกียบและช้อนสำหรับ 4 คน ในราคาชิ้นละ 1 เหรียญ รวมทั้งสิ้นเป็น 12 เหรียญ ทั้งนี้ราคาของภาชนะใช้แล้วทิ้งสามารถกำหนดเองได้โดยร้านค้า
价格上面可以去标示
ขอเพียงไม่ต่ำกว่า
内含餐盒或者是内含碗，针对一次性的筷子或者是汤匙，外送平台上面
1 เหรียญและมาตรการนี้ยังรวมถึงบริการ Delivery ด้วยลินยี่หุยผู้อำนวยการฝ่ายจัดการหมุนเวียนทรัพยากรกองอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกรุงไทเปกล่าวว่าในส่วนของราคาสามารถระบุได้ว่ารวมกล่องอาหารหรือรวมอุปกรณ์ใช้แล้วทิ้ง
都已经有另外的选项跟计价的选项，可以让有需要的顾客去做选择。
ก็จะมีตัวเลือกและราคาเพิ่มเติมบนแพลตฟอร์ม Delivery เพื่อให้ลูกค้าที่ต้องการสามารถเลือกเองได้ ปุณรัตน์ ชาญชัยเมธาวัฒน์รายงาน